สวัสดีครับสามไซก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมต้าลาเป้านะครับมาเจอทุกคนเป็นพักยก เจ็ดสิบเจ็ด ที่มาเจอกับทุกคนทุกวันนะครับวันนี้สามคู่ในเอามาจากพรีเมียร์ลีกล้วนๆเลยเดี๋ยวคู่แรกเป็นที่เวลาสี่ทุ่มตรงเราไปดูนิวคาสเซิลนะครับทีมอันดับสิบวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางวูล์ฟแฮมป์ตันทีมอันดับเก้านะครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเสมอกันสองประตูต่อสองครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับนิวคาสเซิลเนี่ยชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดก็เสมอแบล็กเบิร์นมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับบอลถ้วยนะส่วนทางวูฟครับชนะสี่แพ้หนึ่งแพ้เกมเดียวนะครับเกมล่าสุดเอาชนะไบรตันมา หนึ่งศูนย์ ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับนิวคาสเซิลที่ตรงกลางจะเป็นทางลุยส์ไมลี่นะฮะแล้วหน้าเป้าจะเป็นทางแอนโทนีกอร์ดอนครับส่วนทางวูฟเนี่ยตรงกลางจะมีทางเปโดเนโต้นะฮะและหน้าเป้าจะเป็นทางปาโบซาลาเบียครับก็ต้องบอกนิวคาสเซิลไม่ดีเลยนะครับแพ้มาห้าจากเก้าเกมหลังสุดเกมรับเนี่ยเสียกระจายเลยต้องเจอวูฟที่ฟอร์ม สุดยอดนะครับ สี่เกมหลังเนี่ยชนะถึงสามเกมแล้วก็ยิงกระจายเลยเพราะฉะนั้นดูแล้วเนี่ยผมมองว่าวูฟมันจะมาสู้ได้ดีจะไม่แพ้ครับคู่นี้ผมมองนิวคาสเซิลจะเสมอทางวูฟหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับคู่ที่สองไปที่เวลาสี่ทุ่มเหมือนกันไปดูสเปอร์นะครับทีมอันดับห้านะฮะวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางคริสตัลพาเลซทีมอันดับสิบสามครับโดยคู่ที่เจอมาเกมล่าสุดเป็นการเป็นสเปอร์ชนะ สองหนึ่ง ไปดูวันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับสเปอร์เนี่ยชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับเกมล่าสุดก็แพ้วูฟแฮมป์ตันมา สองหนึ่ง ครับส่วนทางคริสตัลพาเลซชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับเกมล่าสุดก็ชนะเบอร์ลี่มา สามศูนย์ ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับสเปอร์นี่เกมรุกจะมีทางซนฮึงมินกับทางริชาร์ลิซอนประสานงานกันนะครับส่วนทางคริสตัลพาเลซเนี่ยตรงกลางมีทางเอเลเบสเอเบเซเอเช่นะฮะและหน้าเป้าจะเป็นทางจอร์แดนอายิวครับก็ต้องบอกสเปอร์กำลัง แกว่งมากนะฮะชนะแค่ห้าจากห้าเกมหลังสุดนะครับเกมรับไม่เดียวซะเลยต้องเจอพาเลสที่กำลังมั่นใจนะครับหลังจากเกมล่าสุดไม่แพ้ใครมาสองเกมติดนะครับเกมรับก็เล่นได้ค่อนดีเวลาเล่นเกมรับนะครับเพราะฉะนั้นดูแล้วผมมองว่าสเปอร์เต็มที่ผมว่าชนะครับแต่ทีมที่ผมมองจะได้แค่เฉือนครับคู่ที่ผมมองว่าสเปอร์จะเอาชนะคริสตัลพาเลซสองประตูต่อหนึ่งนะครับคู่สุดท้ายไปที่เวลาสี่ทุ่มตรงเหมือนกันนะครับไปดูฟอเรสต์ครับทีมอันดับสิบเจ็ด สิบเจ็ดนะครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางลิเวอร์พูลทีมจ่าฝูงนะครับโดยคู่ที่เจอมาเกมล่าสุดเป็นลิเวอร์พูลชนะ สามศูนย์ ไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับฟอเรสต์เนี่ยชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามครับเกมล่าสุดก็แพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หนึ่งศูนย์ ครับส่วนทางลิเวอร์พูลชนะสี่เสมอหนึ่งไม่มีแพ้เลยนะครับเกมล่าสุดก็ชนะเซาท์แฮมป์ตันในบอลถ้วยนะครับสามประตูต่อศูนย์ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับฟอเรสต์เนี่ยวันนี้ตรงกลางจะมีทางแอนโทนีอิลังกานะครับและหน้าเป้าจะเป็นทางไตโวอาโวนินียี่ครับส่วนทางลิเวอร์พูลตรงกลางมีคอนเนอร์แบดลี่นะฮะและหน้าเป้าจะเป็นทางโคดี้กักโป้ครับก็ต้องบอกว่าฟอเรสต์ห่วยสุดๆเลยนะครับแพ้มาหกจากเจ็ดเกมหลังสุด สี่จากหกเกมหลังนะครับแล้วก็เล่นในบ้านตัวเองเนี่ยไม่น่าน่าจะเชื่อใจเลยแม้จะเล่นในบ้านเพราะลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังร้อนสุดๆเลยนะครับชนะเจ็ดจากแปดเกมหลังสุดเกมรุกเนี่ยกดไปถึงสิบหกเอ่อไปยี่สิบหกประตูเพราะฉะนั้นวันนี้กำลังร้อนแบบนี้มอลิเวอร์พูลจะยังไม่พลาดครับน่าจะดีพาวจะบุกมาชนะฟอเรสต์ได้เลยถึงบ้านสามประตูต่อหนึ่งครับ อย่าลืมกันนะครับพักยกเจ็ดสิบเจ็ดนะครับกับไซก้อยนะครับสรุปอย่างนี้นะครับวันนี้นิวคาสเซิลครับ เกมแรกนี้จะสเปอร์จะเสมอทางวูฟแฮมตัน หนึ่งหนึ่ง ครับคู่ที่สองครับสเปอร์ครับจะเปิดบ้านเชือดเอาชนะคริสตัลพาเลซ สองหนึ่ง และคู่ซ้ายครับฟอเรสต์ครับจะเปิดบ้านแพ้ทางลิเว เปิดบ้านแพ้ทางลิเวอร์พูลหนึ่งประตูต่อสองครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจกันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซด์ก้อยตรงนี้ด้วยนะกันนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ